ตั๊กแตนล้วนๆ มื้อนี้พี่น้อง มีแต่ตั๊กแตนเลยพี่น้องพุ่น ตั๊กแตน มื้อนี้อันแข็งๆ ก็ 300 เด้อพี่น้อง ไอ้หมู่อ่อนๆ หมู่เป็นอีโตง เขาเอิ้นอีโตงเนาะพี่น้องเนาะ 150 160 บวกพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พบพ้อกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งตอนเช้าๆ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 3 กรกฎาคมเด้อพี่น้อง เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว ที่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้อง ตลาดช่องจอม ตลาดเช้า อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวบรรณ์ ไปติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิมีหยังขายแน่มื้อนี้ บรรยากาศฝนตกๆ แบบนี้มันสิมีหยังขายแน่ ก็มีหลายอย่างพี่น้อง หลายอย่าง เป็นปลากระแยงเนาะพี่น้อง ปลากระแยง
แมวกินหมด
บ่กินยังไงเนาะ มันเป็นอาหาร อาหารหนู ปลาเสี้ยม 200 พี่น้อง
200 ว่าในตองออกมา
สวัสดีพ่อ
ดูปลาก่อน
ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มื้อนี้แฉะเนี่ยพี่น้อง ฝนตกเนาะ อยากแฉะหน่อยหนึ่ง ปลาขาวเป็นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เออ กำลังมาฮอดบ่ เออ เอา ย่างมึง
เอาอะไรข้างหลัง 220
หนังพี่น้อง 220 ไปย่าง ไข่มดแดงยังมีเลยพี่น้อง ไข่มดแดง แม่เป้ง เห็ด เขียด พริกก็มีพี่น้อง นี่ตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อ ตั๊กแตน มาจบที่ตั๊กแตน ตั๊กแตน ปีโลยพี่น้อง 200
เอาตรงนี้ขายตรงนี้
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
ให้เพาะหนัง ให้เพาะหนังตรงนี้ไป
เอาไหม นั่น 10 โล 10 โลมาแล้ว ชั่งที่เองค่ะ
มื้อนี้ของเป็นบ่หลายพี่น้อง เป็นบ่ค่อยหลายปานใด เป็นน้อยๆ เนาะ มันฝนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะมันก็สิหมดไป มันสิวายแล้ว โลเท่าไหร่ละปะ
108
108
เอาไหมพี่สาว
อย่ามาท้องเท่านั้นแม่น
อ้าว
อย่ามาท้องนั่น
หนัง ตักแตน
ตั๊กแตนแม่ อันนี้300อ่ะ อันนู้น150ไหน150อ๋อตัวอ่อนนี่เหรอ จ้ะ อันนี้200
ตักแตนออกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นี่ยาย เริ่มต้นที่เท่าไหร่ตักแตน
300นี่มา300
ถ้าหมูนี่หมูเป็นแม่ใหญ่ๆนี่300เนาะ ถ้าหมู
อ่อน150
หมูอ้อย150พี่น้อง ตั๊กแตนล้วนๆมื้อนี้พี่น้อง มีแต่ตั๊กแตนเลยพี่น้องพุ่นตั๊กแตน มื้อนี้อันแข็งๆก็300เด้อพี่น้องไอ้หมูอ่อนๆหมูเป็นอีโตงเขาเอิ้นอีโตงเนาะพี่น้องเนาะ150 160บวกพี่น้อง อีโตงอีโตงมันบ่มีปีกนะพี่น้องเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นอีโตงเนาะตั๊กแตน โอ้ยสมัยก่อนก็เป็น มกขั่วกินเนาะพี่น้องเนาะ อีโตงแซ่บ
เดี๋ยวพี่ร้อนขึ้นก่อนเดี๋ยวให้เอา
นี่เป็นหอยเด้อพี่น้อง
ลังโตลังดาลูนึง
ได้หรอกเดี๋ยวเอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ ด่าตุ่มเต็มมา
นี่แหละพี่น้องเขาดีตรง มันบ่มีขนบ่มีขนบ่มีปีก
ไปไหน
ยิงตรง ปีใบยังดูหมูใหญ่
ไปพี่น้องตั๊กแตน อีหลอกยังพอยั่งเลยพี่น้องอีหลอก เอาใหม่โอ้ปลารสปานนี่พี่น้อง
จ้า
จ้าเห็ดเห็ดเห็ด บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนไทยมาซื้อพี่น้องแม่ค้าคนไทยก็บ่ค่อยหลาย ของก็ค่อนข้างหลายอยู่พี่น้อง ของก็หลายอยู่ แต่ว่าคนมาซื้ออยากน้อยเนาะ เพราะบรรยากาศเป็นฝนตกนะพี่น้อง คนเขาก็ย้านกันเนาะพี่น้องเนาะ การลงทุนไปก็สิบ่ได้ดังความสมมาตรปรารถนาปานใด ซื้อไปแล้วฝนก็ตก ของก็เสียหายได้ง่ายๆ พี่น้อง นี่เป็นหวายเนาะพี่น้อง หวาย หวาย
เขายังไม่สั่งเลย เขาโดน เมื่อกี้เขาโดนเยอะเลย เขาเลยไม่สั่ง
อีหลอก อีหลอกหวาย เอา เฮ้ย ไหน ลองถามเบิ่งนั่น เสียงเหลียงนั่น นี่ก็ได้นี่ นี่ นั่นถือหนังงัวมาอยู่นั่น สวัสดีครับพ่อ เป็นไดได้หยังเนี่ย
ได้เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ อ๋อ หลายอย่างอยู่เนาะ อีหลอกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ 15 บาทเด้อพี่น้อง อีหลอก เห็ดเผาะก็เริ่มต้นที่ 60 เนาะ ฝ้ายเนาะ คันฝ้ายใหม่ก็ 100 กว่าพี่น้อง ตั๊กแตนหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตั๊กแตนพุ่น ลังมาอยู่พุ่น ตั๊กแตนต้องมาบันทิสูบไปตรงตั๊กแตนพุ่นพี่น้อง ตั๊กแตน ผู้อยากได้ไปขัวขายก็แวะเข้ามาเด้อพี่น้อง แวะเข้ามาเบิ่ง ตั๊กแตนมาหลายพี่น้องมื้อนี้ ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้อง วันที่ 3 กรกฎาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ บรรยากาศก็ปลอดโปร่งโล่งสบายมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปค้าไปขายเด้อพี่น้อง แวะเข้ามาพี่น้อง ที่ตลาดช่องจอม ช่วงนี้มีตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนนำร่อง เห็ดเผาะก็เริ่มหมดแน่แล้ว แม่ค้าอยู่นี่เพิ่นเว้าไทยได้หมดพี่น้อง มาสอบถามเบิ่ง ไปพี่น้อง คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปตลาดช่องจอมตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบันแน่ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ หนังงัวยังมาเด้อพี่น้องเด้อ ยังมาคือเก่านี่ เจ้าเก่า เจ้าหล่อๆ นี่ล่ะ <laughs> ยังมา อยากฮู้ราคามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง